สวัสดีครับ ผมบิวจากช่องบิว Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Draconia Saga นั่นเองนะครับ โดยในคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตไฮไลท์เดือดๆประจำเดือนธันวาคมส่งท้ายปีนั่นเองนะครับ ว่าเกม Draconia Saga มีคอนเทนต์อะไรกันบ้างเนาะเดี๋ยวรายละเอียดคลิปนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับ เอาละครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นที่กลับมาเล่นใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางเกม Draconia Saga นะครับก็มีการแจกของผู้เล่นหวนคืนนั่นเองเนาะซึ่งกิจกรรมนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่สี่นะครับจนสุดวันที่สิบก็คือรับของทั้งหมดเจ็ดวันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปของตัวอย่างให้ดูนะครับว่าของตัวอย่างเป็นยังไงเนาะเอาละครับผมก็ขออธิบายก่อนเนาะว่าตอนนี้ผมก็เล่นอาชีพ Grenadier หรืออาชีพปืนใหญ่อยู่นะครับก็หลายๆคนก็อาจจะเห็นในเรื่องของ skill ไปแล้วเนาะอ่ะแต่เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูอีกสักนิดนึงดีกว่านะครับอย่างที่เห็นนะครับตัวอาชีพ Grenadier เนี่ยก็เป็นอาชีพเน้นการโจมตีระยะไกลเป็นหลักนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยเราโจมตี monster ไอหมาป่าตรงเนี้ยระยะค่อนข้างที่จะไกลมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าเปรียบเทียบกับอาชีพ archer ที่ผ่านมาครับผมรู้สึกว่าอาชีพ Grenadier อาชีพปืนใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นสนุกกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็น gameplay เล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็น effect skill ของ Grenadier นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะลองลงภารกิจแปดมงกุฎมังกรนะครับว่าเราจะเคลียร์ได้ไวประมาณไหนนะครับแต่โดยรวมเฉลี่ยเนี่ยในที่ผมก็มีพลังคร่าวๆประมาณก็คือเกือบสามล้านกันหมดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเคลียร์ดันระดับแปดมงกุฎจะไวขนาดไหนนะครับแต่ถ้าถามว่าดันระดับเนี้ยยากไหมเอาจริงๆถ้าโดยปกติทั่วไปก็ยากประมาณหนึ่งนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตัวของ Grenadier เนี่ยจะเป็นอาชีพที่ยิงไกลตามที่ผมบอกเลยนะครับก็คือยิงโคตรไกลเลยนะแล้วก็เรื่องดามง damage นี่ผมบอกเลยไม่เป็นสองรองใครนะครับถ้าเทียบกับหลายๆอาชีพเนาะอ่าล่ะครับบอสตัวแรกคิทชานะครับเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเราไปบอสตัวที่สองกันต่อเลยอ่าล่ะครับอันนี้ก็เป็นบอสตัวที่สองนะครับเซกิอัลฟาก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตัวละครเราเนี่ยอยู่ในระยะยิงที่ค่อนข้างที่จะไกลมากซึ่งก็เป็นจุดเด่นของอาชีพ Grenadier นะครับผมอ่ะตัวที่สองเคลียร์อย่างง่ายนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปตัวที่สามต่อเลยต่อมานะครับแซนคล็อกหรือพีเคนั่นเองนะครับอ่ะก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตัวของ Grenadier เนี่ยเล่นค่อนข้างที่จะสบายจริงๆนะครับใน patch ปัจจุบันตอนนี้นะอ่ะเรียบร้อยครับพีเคตัวที่สามเคลียร์ไปแล้วอ่ะแล้วลองเปิดกล่องได้อะไรบ้างนะครับเปิดกล่องอ่า เรียบร้อยครับได้เกล็ดนะครับเกล็ดมาห้าอันแล้วก็ได้ชุดม่วงนะครับแล้วก็ตัวของ Sphere Light นะครับเอาไว้สุ่มเนาะว่าเราได้ Sphere Light อะไรอ่ะของรางวัลก็จะประมาณนี้นะครับเอาละครับเรามาดูพ็อกลี่ตัวใหม่กันบ้างดีกว่านะครับก็คือน้องซูซูกะนั่นเองนะครับซึ่งการได้มาของน้องซูซูกะเนี่ยก็คือเราต้องไปสุ่มกาชาพ็อกลี่นั่นเองนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ของพ็อกลี่นะครับก็คือกาชาพ็อกลี่นั่นแหละเออถ้าพูดให้เข้าใจแบบง่ายๆภาษาในเกมนะครับแล้วก็ตัวน้องซูซูกะเนี่ยเราจะเน้นอัพ status ที่ในทาง critical แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค หรือ พี เอ็กซ์ Tag เป็นหลักนะครับไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงดาบอันเนี้ยสมมุติถ้า น้องพ็อกลี่ตัวนั้นอ่ะเป็นสาย Attack มันจะเป็น Attack แต่ถ้าน้องพ็อกลี่ตัวนั้นเป็นสายเวทก็จะเป็นสายเวทแบบประมาณนี้นะครับก็พยายามเน้นค่า เอ็ม เอ ที เค แล้วก็ค่าคีนะครับเป็นหลักส่วนเรื่อง skill เนี่ยผมก็จะแนะนำว่าตัวพ็อกลี่ซูซูกะเนี่ยพยายามเน้น เอ็ม เอ ที เค ให้เยอะที่สุดแล้วก็ไปเน้นแบบพวกค่า Critical Damage พวกแบบว่าอ่า Defense อะไรประมาณนี้ครับพวกแบบสร้างเกราะนะครับหรือจะไปเล่นสายลด cooldown ก็ได้นะครับสำหรับตัวน้องซูซูกะเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาน้องซูซูกะลองไปเล่นให้ดูนะครับอ่ะล่ะครับอันนี้ก็ผมลองมาลงสมบัติอ่าวพ็อกลี่ดูนะครับว่าตัวของน้องซูซูกะเนี่ยจะสามารถทำ damage อะไรได้ประมาณไหนเนาะก็อย่างที่เห็นน้องซูซูกะอยู่นี่นะครับคือตัวน้องซูซูกะเองเนี่ยสามารถทำ ดี พี เอส เป้าหมายเดี่ยวแล้วก็เป้าหมายหมู่ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ถามว่าเป้าหมายหมู่เนี่ยตัวน้องนานๆทีถึงจะโจมตีเป็นหมู่ทีนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยการโจมตีเดี่ยวน้องซูซูกะก็จะโจมตีเรื่อยๆนะครับอย่างที่เห็นนะตัวน้องซูซูกะก็อยู่ไม่สุขเลยนะครับเดินกันไปมั่วไปหมดนะครับอ่ะอย่างเมื่อกี้ก็มีการโจมตีที่เป็น skill หมู่นะครับก็ถามว่าตัวน้องซูซูกะเนี่ยเป็นฟ็อกลี่ตัวใหม่ที่ผมมองว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่โอเคนะครับควรที่จะหามาใช้ในทีมนะครับต่อมานะครับเรามาดูมังกรศึกตัวใหม่บ้างมังกรอีโรล่าหรือมังกรแสงอีโรล่านั่นเองนะครับต้องบอกว่ามังกรแสงอีโรล่าเนี่ยก็เป็นมังกรศึกตัวใหม่ล่าสุดที่เข้ามาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูในเรื่องของอุปกรณ์กันสักเล็กน้อยนะอุปกรณ์โดยหลักแล้วเนี่ยก็จะใส่ในเรื่องของโบนัส damage แล้วก็พวกค่าคีอะไรพวกนี้เป็นหลักนะครับอย่าลืมนะเกมนี้จะเป็นเกมที่ค่าคีส่งผลต่อตัวละครเราค่อนข้างเยอะนะครับทั้งพวกแบบค่า critical rate cri damage นะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะโชว์ gameplay เล็กๆน้อยๆของมังกรอีโรล่าให้ดูสักเล็กน้อยนะครับว่าเล่นอะไรประมาณไหนนะอ่ะมานะครับนี่มังกรอีโรล่าหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับส่วนเรื่อง skill ก็บอกเลยอลังชางแบบเดิมนะครับเกมนี้เน้นอลังการนะครับส่วนเรื่องความแรง skill เนี่ยต้องบอกว่าเอาจริงๆมันแรงอยู่แล้วนะมังกรศึกทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะ โอ พี แล้วก็ damage ดีมากเลยนะครับอ่ะอย่างที่เห็นนะครับตัวของอีโรล่าจะมีทั้งหมดสี่ skill นั่นเองนะครับแต่ละ skill วันนี้ผมก็ลอง preview ให้ดูนะก็จะมียิงเป็นเส้นตรงนะครับแล้วก็จะมีตัวของฝนดาวตกนะครับนี่โจมตีไปปุ๊บฝนดาวตกก็จะตกลงมาอย่างนี้นะครับแล้วก็อันนี้นะก็เป็นโจมตีแล้วก็ระเบิด damage ข้างหน้านะครับอะไรประมาณนี้เนาะต่อมานะครับไฮไลท์เลยนะครับศาสตราพิฆาตมังกรหรืออาวุธมังกรนั่นเองนะครับก็คือเคียวนะต้องบอกว่าเคียวเนี่ยการที่เราจะได้เคียวมานะครับเราต้องลงสนามดวลเดือดนะครับซึ่งสนามดวลเดือดเนี่ยเงื่อนไขมันก็มีอยู่นะครับว่าถ้าเราอยากจะได้ตัวของเคียวเนี่ยเราต้องอันดับที่หนึ่งนะครับถ้าใครที่หนึ่งปุ๊บคือสัปดาห์แรกอ่ะคุณได้เคียวมังกรเลยนะแต่ถ้าแบบเอ้ยคุณอันดับสองอันดับสามอันดับห้าถึงแปดเนี่ยก็ต้องรอประมาณสอง week นะครับเนื่องจากว่าอันดับสองเนี่ยจะได้สี่สิบเศษใช่ป่ะมันจะขาดสิบเศษอะไรประมาณนี้นะครับต่อมานะครับไฮไลท์อีกแล้วเราจะมาโชว์ gameplay ของเคียวดูดวิญญาณนะครับว่าจะโคตรเท่อะไรขนาดไหนนะเออต้องบอกว่าโคตรเท่จริงนะครับอ่ะอย่างที่เห็นนะครับนี่หมุนเป็นเบเบดแล้วนะครับหมุนไม่พอนะมันยังจะมีแบบว่าพวกแบบเคียวเกี่ยวเข้าไปข้างๆอีกนะต้องบอกว่าทำ damage เอ โอ อี ค่อนข้างเดือดมากนะครับแล้วก็ เรื่องของตัว gameplay เนี่ยเรียกได้ว่าหมุนจนเวียนหัวนะครับนะเฮ้ยแต่โดยรวมคือเท่นะเออกลายเป็นว่าเป็นอาวุธมังกรอีกอันหนึ่งที่ผมแบบชอบมากนะครับแถมตัวของมังกรมันเองเนี่ยตัวดาโกมอฟเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเท่นะต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพ gameplay ของกิจกรรม Battle Clash สี่ วี สี่ หรือดวลเดือดนั่นเองนะครับอันนี้ผมขออธิบายไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay พร้อมกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับทุกทีมต้องลงทะเบียนก่อนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเพื่อที่จะแข่งวันจันทร์นะแล้วก็การแข่งขันเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่สองทุ่มจนถึงสองทุ่มสี่สิบนะครับโดยใช้เวลาแมตช์ละสิบนาทีเท่านั้นแล้วก็แข่งสี่แมตช์ต่อหนึ่งวันเท่านั้นนะครับแล้วก็การเก็บคะแนนเนี่ยจะเก็บคะแนนทั้งหมดห้า week นะครับพอเข้า week ที่หกหรือสัปดาห์ที่หกแล้วเนี่ยก็จะเป็นการไล่ลำดับสิบหกทีมสุดท้ายค่อยๆไล่หาผู้ชนะเลิศในแต่ละซีซั่นนั่นเองนะครับ แล้วก็โหมด สี่ สี่ Battle Clash ตรงนี้นะครับผมก็จะมีของรางวัลใหญ่ๆเลยก็คือเคียวศาสตราวุธนั่นเองนะครับซึ่งแต่ละรอบการเล่นเนี่ยก็จะมีการสุ่มถุงเศษเคียวมาด้วยนะถ้าเราชนะเนี่ยเราจะได้สี่ถุงแต่ถ้าเราแพ้เราจะได้สองถุงเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับหลักการได้คะแนนเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับการฆ่ากันสมมุติถ้าเราฆ่าเกินสิบคนทั้งทีมนะครับก็จะมีคะแนนโบนัสให้นะครับแล้วก็การได้มาคะแนนอย่างที่สองนะครับก็คือการเก็บหยกเริ่มต้นมาเนี่ยมันจะมีหยกกระจายในตามแมปนะครับและทุกคนจะมีศูนย์หยกเราสามารถวิ่งเก็บหยกได้สูงสุดก็คือสิบหยกต่อหนึ่งตัวละครเท่านั้นนะครับแต่ถ้าอยากจะเก็บเพิ่มนะเราก็ต้องเก็บตัวของกระเป๋าสัมภาระเพิ่มตามแมปนั่นเองนะครับซึ่งหนึ่งกระเป๋าก็จะบวกแม็กซิมัมสูงสุดห้าอันนะครับแล้วก็เวลาที่เราโดนฆ่านะครับหยกในตัวเราเนี่ยก็จะหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะในแมปยังจะมีม้วนประกันหยกตกนะครับเมื่อเราตายหยกจะตกแค่หนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ยู ไอ บอกสถานะนะครับว่าแต่ละฝั่งเนี่ยมีสถานะยังไงกันบ้างนะครับว่าเฮ้ยเรามีกี่แต้มแล้วเนาะแล้วก็จะบอกจำนวนของหยกดวลเดือดอุปกรณ์ดวลเดือดแล้วก็ม้วนดวลเดือดนะครับว่าแต่ละฝั่งถือครองกันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับทางตัวที่ Observer เนี่ยก็มีการตายนะครับจำนวนหยกดวลเดือดก็จะตกไปทางฝั่งของศัตรูนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องแย่งเก็บนั่นเองเนาะ เอาล่ะครับอันนี้ก็จะเป็นช่วงท้ายของการเล่นในโหมดนี้นะครับต้องบอกว่าฆ่ากันสนุกมากเลยนะผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะค่อนข้างที่จะสูสีนะครับผมแต่ถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยทำไมแต้มมาถึงขาดต้องอธิบายก่อนนะครับว่าจากใน gameplay อ่ะแต้มขาดเพราะมีคนถือหยกแล้วโดนฆ่านั่นเองนะครับผมพอโดนลุมฆ่าเนี่ยจำนวนตัวหยกมันก็ตกพอตกเสร็จมันกลายเป็นว่าเป็นการเทคะแนนไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ เอาล่ะครับก็อย่างที่เห็นนะครับ gameplay ที่ผ่านมาในหนึ่งแมตช์ก็ค่อนข้างที่จะเดือดมากเลยนะครับแล้วก็แมตช์นี้นะครับทางฝั่งที่เรา observer นะครับก็เป็นผู้ชนะนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะก็จะมีถุงเคียวให้สำหรับผู้ชนะในเกมนั้นก็คือสี่เศษนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมใหม่นะครับก็คือกิจกรรม Dragon Vanguard ก็เป็น Raid Dungeon ใหม่เนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดู gameplay เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็เปิดตัวอาชีพใหม่ Dragomancer หรืออาชีพหมัดมังกรคู่นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น teaser เล็กๆน้อยๆเนาะซึ่งอาชีพนี้ก็จะกำลังเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์บ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับคอนเทนต์สุดเดือดประจำเดือนธันวาคมนะครับต้องบอกว่ากิจกรรมแน่นจริงๆนะสำหรับเกม Draconia Saga นั่นเองนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปออกมาด้วยเนาะแล้วก็ถ้าใครอยากจะพูดคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็รบกวนที่แฟนเพจ Facebook ของผมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ในส่วนของข้อมูลในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย